แล้วครับขอบคุณครับในหัวคอนเฟิร์มครับที่นำมาสร้างสีสัน ขอบคุณทีมงานพี่ใหญ่ดาวด้วยนะครับ เออ เป็นท่าจากทุ่นล้อเหล็กนะ เออ เออ เออเออ เออนี่แต่เพื่อนนะบุญเป็นนะบอ ไปแล้วโอ้ ปี หายกครับ
น็อกไหมนี่น็อกยกไหน
ก็ไม่รู้อะเลยทำให้เล่นไปก่อน
อ๋อทำเล่นไปก่อนนะอ่าระวังนะฝากถึงคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
นั่นแหละไม่ นั่นแหละไม่เคยประมาทผู้ต่อสู้
นี่ นี่
ยกที่หนึ่งครับ คู่ต่อไปเมฆขลานะครับเมฆขลากับทางด้านเจ้าแก้วเพชรตานาบัว เออ เออวัดสบายครับผมแต่กันจริงๆนะเพราะไม่รู้จักกันนะนี่ เอา นี่ครับ อยากให้พวกเราได้ดู สัญญาเมื่อปอนว่าเนี่ยสัญญาเมื่อนะ ฮะ ขอบคุณในฮุกคอนเฟิร์มครับที่กับพี่ไอ้ดาวจากบ้านใหม่จากบ้านทดสอบ อามุยกับสราซออันนี้กับสราซออะไรที่เนี่ยนะ เอ้ย การรวมข่าวต้องอ้อนี่ กรอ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 ก มาทำเลยครับยกหนึ่ง มา ขอบคุณนะครับที่มาร่วมชกกันในรายการนะครับโอ้ บางทีมัน หน้าไหว อันนี้มันเต้นที่ดำเลย อ้าวอ้าว ไอ้กลัวเพลเพลกลัวมันทำไมตัว โอ้โกรนะโกรนะพอจ้ามาตาเนอะโกรไอ้โกร หมดยก นะครับน้องๆทั้งทั้งคู่นะครับน้องทั้งคู่นะครับ แล้ววันนี้ก็ทางด้านยอดมนุษย์ศักดิ์ไม่มานะครับแต่น้องบีมสาวสุพจน์ จากฝั่งศรีขอรภูมิ แล้วก็เพชรเพชรสมบูรณ์ครับ ขอบคุณนะครับทีมงานของบ้านใหม่นะครับทีมงานของทางด้าน หมู่สามบ้านใหม่นะครับสอง แล้วก็แคล้วคือหมู่ที่สิบสองนะครับบ้านรังทุ่งตำบลโคโคครับ กรรมการก็บ้านระยงกีฬาแห่งชาติมาแล้วด้วยกันนะครับถือว่าเป็นที่เด็ดขาดเฉียบขาด นะครับรออายุการใช้งานครับ ยกสองครับ เป็น ติงลี่ครับทีมงานบ้านติงลี่ในชุดเพชรสุรินทร์ ขอบคุณทีมงานสดชื่นสอสมุนตรี แล้วเอ็งถอยไปไหนตัว ทางด้านหมอชัยครับที่ให้ความสะดวกทางด้าน หน่วยญาติหมอชัยแสวงสุขแล้วก็อาจารย์สมเกียรติทัพไทยครับแล้วก็ขอบคุณทางด้าน พันโทพิษประโยชน์หรือว่าตุลา โอ้ยอย่าสั่งมามามาเอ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 าสู้สู้ได้อยู่ เอ็งก็คือ อ่ะ กูจะไปกินบัตรเราไอ้เจ้าวิ่งจะดูแดงเลยเอาทำไมเตะขึ้น เตะ เอา เอา สร้างสีสันครับ เออ โอ้ ยอดดู เฮ้ยมันสตางค์เนี่ยผม สัญญานะสัญญานะ เองสัญญากับตารองนะ แล้วอ่ะ อ่ะอ่ะ มาเทียบควายนะเอ๊บเอ๊บตับเราได้เอ๊บเอ๊บเอ๊บเออ ไอ้แคล้ว เองมีสัญญาใจกับตารองนะ เองนะ อ่ะไอ้ไอ้ตรงนี้นะครับ ฮะ ฮะเฮ้ยเฮ้ย เชือกควายเอาเอาเอา เอาเลยไอ้สู สนามปีใหม่ครับ ปีใหม่ไทยอ่ะ สู้นะใครสู้นะ มุมเออขอขอมุมขอมุม
ขอบคุณมากมายนะครับ ขอบคุณนะครับเพราะว่ารอยยิ้มของท่านเสียอ้วนโชคอุทัยดีใจครับดีใจมากเลยนะครับดีใจมากเลยนะครับ ที่ท่านไปสู้มาแล้วก็เอาเงินที่จากยามมวยโรงงานแล้วก็มาจัดมวยให้ชม ท่านดีใจนะ ครับเราช่วยกันนะครับแค่บอกผมว่าพี่รองเดี๋ยวปีหน้า จะเริ่มวางแผนกันก่อน นะครับ อาจจะได้ดูมวยดี อันนี้เราประสานมวยแค่หกเจ็ดวันนะ ขอบคุณไปที่ร้อยเอ็ดนะครับมาช่วยดูแลตรงนี้ นะครับที่ผ่านเฮ้ย ไม่เอาช่วยเชียร์ครับเชียร์ เอฟ ซี ช่วยเชียร์หน่อย เอฟ ซี ไอ้แก้วขอเสียงหน่อย ทีมงานของ เพชรบ้านใหม่จากบ้านใหม่ขอเสียงหน่อย ขอบคุณครับ นี่เออคือทาเต้สเลย ยกสุดท้ายเองไว้ใจนะเองมีสัญญานะ เออเองล้มต้องลุกนะ นี่ เอฟ ซี เองเยอะ บันเทิงครับถือว่าเป็นมวยไทยบันเทิงครับมวยไทยบันเทิง เอ้ยกรอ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  จบอาจจะต้องชกอะไรได้บุญกันนะ แหมมาชกต่อเมื่อกี้เทียมมาชกเองจะชกเขาทำไม อ้าวฮึบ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  อ่าเออ นี่ไหนนี่นายหัว confirm นี่ขอบคุณนายหัวด้วยที่นำมันมาชกให้ขอบคุณเอาแลกเลยแลกเลยใครเรียกแคลนี่แม่มือมือมันกลางกลางมือมือคอเตอร์ เอาฮึบเข้าเข้า นอไอ้ว่ากับว่าน้ำเงินเขาแหละเด็กเขา เอา เอา เออใครเรียกไอ้แคล้วกลัวมันทำไมไอ้แคล้ว เอาคุณมาเลยอ่าเขา เขา บอกเขาแม่ต้องฟรีเลยอ่ะ มาเอาดูครับ ไปเริ่ม เอาแล้วครับมา ไป ฮึบฮึบโอ้ ตบมือดีๆเออ เฮ้ยเอ็งจะถอยสิ่งใหม่ๆอย่าถอยว่ะถอยทำไมอีกไม่กี่นาทีเอง เดี๋ยวเสียดายทีหลังเออมาเอาแลกเลยแลกเลยเอาเอาแลกเลยเอาฮึบฮึบฮึบ อ๋อ เออเขาลอยเขาลอยเขาลอยเออ เออเออ มือจอ มา ช่วยผมด้วยข้าพเจ้าช่วยข้าพเจ้าด้วยอ่ะ หมดยกเออ ขอบคุณพระเจ้าโอ้อะไรจะได้แซ่กี่ไง อ๋อกี่เมื่อรถถังแค่ด้วยรถถังชกก็เลยขึ้นเชือกเหมือนเขา เอ้ยบ้านไอ้นนรถถังโอ้นุ่มเท เก่งได้อะไรกันเอากราบโอ้โอ้ The winner Red Corner ไอ้แคล้วลูกโคไอ้บ้า เออ ก็น้องสกูจะกูไม่ได้ด้วยโคไอ้บ้าหรอกนั่นน่ะ คอยเดียวเรา
เมื่อวานก็โอเคน็อกแล้ว น็อกแล้ว
กินกินอะไรครับยาเติมพลังกินจิ้งจก
ก็ แล้วแต่คือไม่รู้อ่ะ
ตามตามตาม ตามตามตาม
អូបងវើយនាងនឹង ទឹកភ្នែកស្រ័យហូរឡាឡាយ អូមិនគួរឡើយណនាងស្រី ខ្មៅបងហើយស្រីកបត់ប្រោះមក ស្រ័យចាំមកយូរឆ្នាំ ពាក្យផ្ដាំស្រងាមចាំបង មិនហើយសត្វអវេកនឿមយ៉ង។